กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญฮาวิล่ากับเกม New Mini Battle นี่ครับ ก็วันนี้จะมารีวิวกิลเนาะนะครับอ่าก็จะเริ่มรีวิวกิลของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนแล้วแหละนะครับแต่ว่าอาจจะต้องหา ไอ ดี ที่สามารถเข้าไปในเซิร์ฟนั้นๆได้เนาะก็ต้องรอดูก่อนนะครับโอเคตรงนี้จะเป็นตัวละครของผมนะครับก็จะมีชุดไอรอนแมนเนาะเป็นประจำนะครับแล้วก็จะมีเนี่ยครับเซิร์ฟยี่สิบเก้าอันนี้ผมก็ ไปไปมาๆแหละนะครับปกติก็อยู่เซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟสามเจ็ดเซิร์ฟยี่สิบเก้าอะไรไปมาไปไปมาๆประมาณนี้แหละนะครับนะเออก็ความจริงก็อยากจะเติมยัดแข่งกับทุกๆคนนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ทันนะฮะผมคิดว่า เชียร์คนไทยนะครับที่เขาพลังเสมอเสมอดีกว่านะครับให้เขาสู้ฝรั่งได้ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วแหละนะครับส่วนตัวผมเนี่ยก็ค่อยๆเล่นไปดีกว่านะครับใจเย็นๆเนาะ อยู่ด้วยอยู่กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยแหละไปนานๆนะครับนะเออโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ห้องโถงกิ้วนะครับ ตรงนี้นะครับนี่นะครับผมนะก็สลับหัวกิวกันไปกันมานั่นแหละนะครับเอ๊ะเดี๋ยวเราไปกดในที่ เดี๋ยวเราไปกดดูรายชื่อดีกว่าไหมหรือว่ายังไงฮะกดดูตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับส่วนรายชื่อไหนที่เราได้กดไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปไล่ที่รายชื่อกิวอีกทีหนึ่งเนาะนะครับไปเรื่อยๆเนาะอันนี้จะชื่อเชยนะครับพลังล้านเจ็ดเนาะอันนี้นะฮะ โอเคอันนี้เป็นพิกิตนะครับแม่ณเดชน์นะครับผมนะใส่ในข้อความมาบอกว่าณเดชน์นะครับเป็นไงณเดชน์นะครับแจ๋วแหวว <laughs> ส่งจุ๊บด้วยเออนะครับผมหลายๆคนก็อาจจะรู้จักพิกิตเป็นอย่างดีนะครับซึ่งแนวทางการเล่นก็มีประมาณนี้นะครับก็ อยู่ Liverpool เนาะ ก็บอกว่า รู้จักเยอะไม่ดีนะฮะเชิญกันเยอะมากนะครับผมอันนี้ก็เป็นเจแนนนะครับตัวละครก็ชื่อปลาเนาะหลายๆคนอาจจะเห็นเขาโพสต์อยู่ที่กลุ่มบ้างก็มีนะครับกลุ่มไทยของเราเนาะกลุ่มพูดคุยนะฮะ อันนี้หนูชานมนะครับเป็นเจ๊นมเองนะครับนะพลังล้านหกเลยนะครับ อันนี้คุณโมนะครับเรียกคุณโมแล้วกันนะครับเพราะว่าอายุเนี่ยก็ใกล้ๆเคียงกับผมนะฮะเออเรียกคุณโมแล้วกันแต่ว่าเขาไม่ได้ล็อกอินเฟซนะผมพยายามที่อยากจะเห็นหน้าเขาอยู่นะครับตอนนี้เขาปิดบังนะครับเพื่อนๆพี่น้องช่วยกันนะครับหาหน้าเขาให้หน่อยนะฮะ <laughs> เนี่ยยอกยอก ก็อันนี้เด็กชายเอกนะครับ กิวก็พลังประมาณนี้แหละนะครับอาจจะไม่ค่อยโหดเนาะแต่ว่าผมไม่อยากให้มาแบบว่าเป็นแบบศัตรูกันนะนะอยากให้เป็นมิตรมิตรนินามกันมากกว่านะครับคืออะไรมินินามนะฮะเออคือเป็นมิตรนี่แหละนะฮะเออ ก็อยากจะให้สู้กับฝรั่งนู่นนะฮะไม่ต้องมาสู้กับคนไทยด้วยกันนะฮะไม่ต้องมาแข่งไม่ต้องมาแย่งอะไรกันขนาดนั้นนะครับผมนะโอเคเนาะนี่ก็หนุ่ยเองนะครับ ลีโอนะครับ เจ็ดเยรอยัลนะครับผมเจ็ดเรือโยนะครับผมเรือโยเรือเรือย่อโอ้โห นอนอ อันนี้ก็สองล้านสี่นะฮะ ก็ค่อนข้างมีประมาณนี้แหละนะครับ นะมารายชื่อนะครับ เชยนี่กดไปแล้วพี่กิตกดไปแล้วโมเด็กชายเอกเจแนนเข็มนี่ยังไม่ได้กดนะครับมาดูกันนะครับพลัง อ่าหนึ่งล้านนะครับผมเข็ม หนุ่ยเองเจ็ดร้อยเยอร์ทิวนะครับนี่นะฮะอันนี้ทิวเดี๋ยวมีสาวๆนะฮะเดี๋ยวมีสาวๆ ใจเย็นนะครับใจเย็น นี่นะครับผม ก็คนไทยด้วยกันก็ควรจะรักกันไว้นะครับ เดี๋ยวไปส่องกิวอื่นบ้างเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยนะฮะอันนี้จิกกุ่งนะครับผมจักกุ่ง ความจริงจิกกุ่งภาษาเหนือเชียงใหม่เนี่ยจะเรียกว่าจิ้งหรีดอะไรประมาณนี้นี่ครับ อันนี้ตัวละครผมเองนะฮะข้ามมาข้ามมามันกดไม่ได้เออ อันนี้ตีน้อยนะครับ ปิ้งแน่ ปกติเป็นผู้ชายเล่นนะฮะเขาหลอกเก่งนะครับเขาหลอกเก่ง ลีโอนะครับผม หลอกเก่งหมายความว่าไงหลอกเป็นสาวนะครับ เจอดุ้นเข้าไป โอเคนี่โดเรมอนนะครับ <laughs> เงาปีศาจใครเอ่ยโอ้พลังล้านขึ้นนะ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับก็มีบ้างเนาะคนเราก็ค่อยๆเล่นไปค่อยๆเติมไปนะครับอันนี้เด็กเด็กหญิงชาคำนะครับอืมชื่อนี้อย่างกับสมัยสงครามโลกครั้งที่สี่นะฮะ อันนี้ก็ อะไรเนี่ย จะ อ่าฮัลโหลหอชื่อยากแล้วกันนะเราเนี่ย แหม กองหนุนเอ้ยกองหนุนมาแล้วกองหนุนเก้านิ้ว อ๋อนี่ล้านเก้านะครับ หัวดอกเยอะจังวะหกพันนะครับ อันนี้ใคร นมหวาน อันนี้ปาโบนะครับ นี่สาวสาว อันนี้ชอบเรียกผมว่ายูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์นะฮะจะเรียกทำ quest เมื่อไหร่ยูทูบเบอร์มามาอะไรอย่างงี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษ ก็อันนี้มาเลเซียป่ะธงอย่างงี้ ใช่ป่ะ ไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าเขามีสองตัวนะ เดี๋ยวรู้จักนะครับอืมบักต้าบังต้านะครับผม อันนี้เจ๊ปังนะฮะอ่าเจ๊ปังเก้านิ้วนี่ครับผมก็หลายๆคนอาจจะรู้จักเขาเป็นอย่างดีนะฮะก็อยู่ในกลุ่มคนไทยพูดคุยอยู่เหมือนกันนะครับ ข้าวเหนียวโอ้เกือบลืมข้าวเหนียวนะครับนี่ข้าวเหนียวเนี่ย <laughs> ข้าวเหนียวขี้โม้ <laughs> อันนี้แงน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 นี่ครับผม ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะเออนะฮะอ่าอันนี้มีสองตัวนะครับสำหรับผู้หญิงคนนี้นะครับสองหน้าเขาหน่อยปิ้งแน่ <laughs> เป็นผู้หญิงไม่ได้กูต้องกดดูตลอด อันนี้ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งของ เจ๊ปังนะฮะแต่จริงๆแล้วเป็นรูปเด็กนักเรียนนะแต่จริงๆแล้วเป็นเจ๊ปังอะไรสักอย่างนั่นแหละผมจำไม่ได้นะครับเขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่เล่นก็ได้นะ นี่ปลาทองนะครับ หนูชานมนะครับอ๋ออันนี้เจ๊เจ๊ชานมนี่หว่านะฮะกดไปแล้ว นี่นะครับก็มีฝรั่งอยู่ในกิวนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็คนไทยปะปนกันไปนะครับ อันนี้ตัวร้ายที่รักเธอนะครับผม เกลียดคนเจ้าชู้นะฮะโอ้โหแต่ละคนนี่แบบ มี มีคอนเทนต์เป็นของตัวเองนะฮะอันนี้หมูปิ้งนี่ครับ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยหนมเค้กเหรอ ชื่อแอนนะคะแอนค่ะโอ้โห เป็นไงครับเพื่อนพี่น้องทุกคนนะฮะชื่นใจกันหรือยังครับผม ไปกันต่อนะครับ ฝรั่งอีกแล้วนี่ครับผมอันนี้ตะขบนะครับตะขบเฮ้ยตะขบทำไมทำตาอย่างเงี้ย เฮ้ยนายโอ้โหนี่มันเป็นเจ้าชายวิลเลียมนี่หว่านี่ครับผมผมทองมาเลยนะฮะ อันนี้เก่งนะครับ ส่องแล้วกดดอกให้ด้วยนะอ่าเอาไปนะครับอ่ากดไปแล้ว ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสมาชิกก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ แหละแต่ว่า ก็เอาพอดีพอดีเนาะ นี่นะครับ แงนแงนอีกแล้วนี่ครับ นี่ใคร เฮ้ยอันนี้ตัวพี่เพชรนี่หว่าอันนี้ตัวพี่เพชรอยู่เซิร์ฟหนึ่งนี่ครับ แต่ว่าเขามาอยู่กิวนี้ด้วยนะ พี่เพชรเซิร์ฟหนึ่งนะครับก็มันก็มีตัวละครอยู่แหละเนาะ มีเซิร์ฟหนึ่งด้วยมีเซิร์ฟยี่สิบเก้า นี่นะครับ อ่ะเริ่มหมดนะครับผมนะเริ่มหมดแล้วเริ่มไม่ค่อยมีเริ่มเป็นฝรั่งแล้วนะฮะ ใครจำใครได้ก็ว่ากันแล้วกันเนาะอ่านี่นะครับหมดแล้วนะครับนี่สุดนะครับเดี๋ยวกดดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ว้ายตายแล้ว ตายแล้วพลัง แปดพันสามร้อย ให้พี่แบกไหมน้อง อี ติดใจคนสุดท้ายเลยครับผมโอเคนะครับผมนะก็เพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะฮะใครที่อยากให้ผมรีวิวกิวเนี่ย ก็เดี๋ยวผมหาไอดีไก่ก่อนนะฮะว่าจะไปเซิร์ฟไหนดีนะครับแล้วต้องให้หัวกิวเนี่ยรับผมเข้าไปนะแล้วก็ผมจะไปรีวิวกิวให้เนาะว่า พวกคุณเนี่ยพลังกันเท่าไหร่นะฮะไปถึงไหนกันแล้วเล่นมากี่ปีอะไรยังไงก็ว่ากันไปเนาะมีความสนุกกับเกมมากแค่ไหนนะฮะก็อย่าลืมประกาศศักดาให้กับกิวตัวเองด้วยนะครับเป็นที่รู้จักของกิวอื่นๆเนาะจะได้มีความอ่าอยู่ด้วยกันไปนานๆนะเออนะครับผมนะเกมนี้ก็ผู้ใหญ่ก็เล่นเยอะเนาะหนุ่มสาวก็เพียบนะครับเพราะฉะนั้นก็ ตั้งใจเล่นกันหน่อยนะฮะอย่าจีบสาวเยอะนะเอออย่าอย่าหาผัวหาเมียกันในนี้นะครับผม <laughs> เออโอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็มีคำถามไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับก็จะไปรีวิวอีกจะมีจะไปรีวิวเซิร์ฟหนึ่งนะครับแล้วก็สามเจ็ดก่อนนะครับเพราะว่า กิวอื่นเนี่ยอาจจะยังไม่มี ไอ ดี เข้านะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเนาะโอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับสวัสดีครับผม